ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาช่องทางในการจะสร้างรายได้เสริม หรือต้องการจะเพิ่ม สร้างรายได้ให้กับธุรกิจที่ท่านทำอยู่นะครับ วันนี้ผมมีหนังสือดีๆมาแนะนำนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ อยู่กับบ้านสร้างเงินล้านด้วย Shopee ครับ ก็ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนะครับ เทรนด์ของการซื้อขายออนไลน์เนี่ย เป็นเรื่องที่มาอยู่แล้วนะครับ และหลายๆธุรกิจเนี่ยก็นำสินค้ามาขายบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในช่วงของตัวโควิดอย่างนี้นะครับ หลายๆคนก็ผันตัวเองเนาะนะครับ จากเป็นพนักงานนะครับ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่ออฟไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็เอาสินค้าเนี่ยมาขายบนโลกออนไลน์ครับ และช่องทางหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมมากเป็นระดับต้นๆนั่นคือช่องทางของตัว Marketplace นะครับ Marketplace ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือนี่เลยครับ Shopee นะครับ เชื่อว่านี่ความเชื่อส่วนตัวผมนะ เชื่อว่าถ้าวันนี้เรายกมือถือขึ้นมานะ ยกมือถือของเราขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ลองเปิดแอปดูนะครับ น่าจะเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศไทย จะต้องมีแอปพลิเคชันตัว Shopee อยู่นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในหมวดของผู้ซื้อหรือเป็นผู้ขายนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะมีผู้ซื้ออยู่ใน Shopee อยู่แล้วนะครับ ซื้อได้ตั้งแต่โอ้โหเด็ก แปดเก้า ขวบเดี๋ยวนี้ก็ซื้อเป็นแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็ซื้อได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดของ Shopee เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ และที่สำคัญครับ นี่มันคือโอกาสในการที่ทำเงิน นี่มันคือโอกาสในการที่จะทำธุรกิจนะครับ หนังสือเล่มนี้ เหมาะนะนะครับสำหรับคนที่ จะเริ่มต้นขายของออนไลน์ใน Marketplace นะ แต่ว่าทีนี้พอเราพูดถึงจะขายของบนโลกออนไลน์ มันก็ มักจะมีปัญหาที่ตามมา เออ นะครับ เวลาเราขายของมันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ เป็นของสำนักพิมพ์เช็คนะครับ ผู้แต่งก็คือ โค้ชตั้ม สุรนันท์พลแย้มนะครับ อ่า ประวัติเนี่ยก็เดี๋ยวไปอ่านดูแล้วกันนะครับ เป็นคนสามจังหวัดนะ จังหวัดไหนบ้างนะ จังหวัดเกิดที่อยุธยานะครับ เรียนที่กรุงเทพ แต่ปัจจุบันก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ หนังสือเล่มนี้ปูพื้นฐานตั้งแต่ต้นครับ ตั้งแต่กระบวนการคิดนะ mindset นะฮะ แล้วก็กระบวนการในการที่เข้าไปเปิดร้าน เปิดร้านแล้วทำยังไงให้ขายดี บางคนไม่มีสินค้าแล้วบอกช่องทางในการที่ไปหาสินค้ามาขายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบยกบางมุมบางประเด็นที่นำมาแชร์ละกันนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เอ่อ เอาเป็นมุมแรกนะ มุมแรกที่ผมว่าน่าจะเป็นปัญหาที่อยากจะแชร์ให้กับพวกเราเวลาเราเริ่มขายของออนไลน์เนี่ย และหนังสือเล่มนี้ก็พูดไว้ค่อนข้างดีนะครับ นั่นคือปัญหาของการทำธุรกิจออนไลน์ มันเป็นยังไงบ้าง มันจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ปัญหาประการที่หนึ่งนะ ที่ในหนังสือนี้ได้กล่าวไว้ก็คือเรื่องของของที่นำมาขายเนี่ย ของหายาก เอาเข้าจริงๆมือใหม่เนี่ย เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าจะขายของอะไร เริ่มตั้งอย่างแรกเลยไม่รู้ว่าจะขายอะไรยังไง จริงๆอะของมันมีเยอะ แต่ไม่รู้จะขายยังไงนะครับ เอามาของนะ เอาของมาได้แล้ว ขายได้ยากอีก ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ก็บอกว่าเนื่องจากข้อแตกต่างของสินค้า หาข้อแตกต่างสินค้าเนี่ยมันไม่เจอนะครับ สาเหตุมาจาก เกินกว่าครึ่งนะของสินค้าที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นสินค้าที่มีคุณลักษณะคล้ายๆกัน เหมือนกันนะครับไม่มีความแตกต่างระหว่างคู่แข่งเพราะมีแหล่งที่ซื้อ ที่นำมาขายเนี่ยที่เดียวกันเอ่อแหล่งเดียวกันถามว่ามาที่ไหนหนังสือเล่มนี้บอกนะนะครับนั่นคือของที่มาจากจีนนะครับส่วนจีนมาจากช่องทางไหนเดี๋ยวก็ไปตามดูกันเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้น กล่องมันเหมือนกันนะราคาก็ไม่แตกต่างคุณบัตรก็ไม่แตกต่างมันก็ขายยากแล้วนะครับของเหมือนกันนั้นอันนั้นปัญหาที่หนึ่งนะครับ ปัญหาที่สองนะปัญหาที่สองผมว่าถ้าใครมาทำมาสักระยะนึงเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับก็คือเขาบอกว่า ยิงแอดแทบตายครับยอดขายไม่เพิ่มอ่านะครับปัญหานี้คือปัญหาสำคัญของผู้ขาย ที่อยู่ใน Facebook นะ ไลน์ ไอ จี Shopee Lazada TikTok YouTube Google Ads นะครับการยิงโฆษณานั้นต้นทุนสูงขึ้นนะครับเฉลี่ยสูง ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียว อันนี้น้อยๆนะอันนี้ตัวน้อยๆนะผมใช้คำนี้นะนี่น้อยๆนะครับอ่ามันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับมีเยอะกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือยิงไปแล้วเนี่ยตัวเลขมันไม่สำคัญหรอกนะครับสำคัญว่าคุณยิงไปแล้วเนี่ยมันได้ผลไหมซึ่งโดยส่วนใหญ่มันก็แทบจะไม่ได้ผลในยุคปัจจุบันนะครับถ้าคุณไม่รู้เทคโนโลยีเทคนิคอะไรต่างๆนะครับในเชิงลึกอ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะท่านอยากสนใจเรียน สนใจเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์อยากขายออนไลน์เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับปัญหาที่สามก็คือปัญหาเรื่องของการสต็อกสินค้า อืมนะครับแน่นอนว่าเราต้องทำการขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดหน้าร้านทางกายภาพนะหรือการขายออนไลน์ก็แล้วแต่ ก็ยังจำเป็นนะครับที่จะต้องสต็อกสินค้านะครับผลการวิจัยพบว่ากว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการ มีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการสต็อก ซึ่งทำให้ต้นทุนจมไปกับสต็อกสินค้านั่นเอง ผมก็เจอเหมือนกันนะครับเจอกับผู้ประกอบการที่มีโอกาสไป consult ไปให้คำปรึกษาไปบรรยายอะไรต่างๆเจอเรื่องนี้นะครับก็ผลิตออกมาสินค้ามันกองเต็มสต็อกมันก็ขายไม่ได้มาจากปัญหาข้อที่หนึ่ง นะครับนะและที่มากไปกว่านั้นก็คือการจัดการสต็อกไม่ไม่ไม่ทำไม่เป็นอ่ะนะครับก็ไม่รู้จะออกเท่าไหร่ยังไงนะมันมันมันก็เต็มนะครับ ของหมดอายุอีกนะครับมันก็เป็นปัญหาที่ ดินพอกหางหมูเนาะนะครับงูกินหางไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องเจอนะครับ ปัญหาที่สี่ครับก็คือปัญหาของการส่งของให้ลูกค้าแล้วงานไม่จบเป็นยังไงนะครับเพราะลูกค้าไม่พึงพอใจก็มีนะครับผู้ขายอาจจะเจอเรื่องร้องเรียนนะครับหรือคืนสินค้านะครับผู้ขายก็ต้องให้บริการจัดการเรื่องเหล่านี้ตามอีกด้วยนะครับ เมื่อรู้แล้วก็คาดการปัญหาล่วงหน้าได้แล้วนะครับเราจึงจะสามารถป้องกันแล้วก็เตรียมการอุดรูรั่วของปัญหาเหล่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับในหนังสือเล่มนี้เขาเปิดประเด็นของว่ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนฮะในหนังสือเล่มนี้ก็มีคำเฉลยให้มีแนวทางแก้ไขให้นะครับหนึ่งในแนวทางแก้ไขก็คือตัวแพลตฟอร์มที่เป็นตัวตัว Shopee เนี่ยแหละครับเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ช่วยตอบโจทย์เรื่องของอะไรครับเรื่องของปัญหาเรื่องการสต็อก อ่าปัญหาเรื่องของการจัดส่งอะไรต่างๆนะครับก็จะช่วยแก้ไขปัญหาได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ครับให้แนวทางทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นนะผมย้ำอีกทีหนึ่งนะตั้งแต่การเริ่มต้นที่จะทำนะครับการเปิดบัญชีการเปิดร้านแนวทางการลงโฆษณานะครับการลงโฆษณาใน Shopee จะลงโฆษณายังไงนะครับ กลยุทธ์ทางด้านการขายทำยังไงจะเพิ่มยอดขายให้มียอดขายมากยิ่งขึ้นส่วนใครที่ยังไม่มีสินค้าเขาก็บอกแหล่งนะแหล่งแหล่งในการที่จะไปหาซื้อสินค้ามาวางขายนะครับ รวมถึงกลยุทธ์เรื่องของการจัดส่งอะไรต่างๆนะครับหนังสือเล่มนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าบาท สองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับท่านที่สนใจก็สั่งซื้อตามลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหนังสือดีๆนะก็แนะนำถ้าใครอยากจะเริ่มขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะครับเริ่มอยากจะ มีรายได้จากตรงนี้นะครับลองดูแพลตฟอร์ม Shopee เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจะขายสินค้าของท่านและท่านจะเริ่มได้ถูกต้องนะครับเริ่มแล้วมีโอกาสขายดีครับแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับอยู่บ้านสร้างเงินล้านด้วย Shopee นะครับก็ฝากมาด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Taokaemai นะครับเราจะได้เรียนรู้แล้วก็ เห็นโอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในเรื่องของการตลาดรวมถึงแนวทางในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ด้วยนะครับขายดิบขายดีครับ